ก็คงจะทิ้งท้ายให้ท่านรัฐพลเสถียรยนนท์นะครับ
ครับ
คุณหมอของเราเนี่ยเพื่อจะตอกย้ำกับเอาเรียกว่ารับประกันความผิดหวังในผลิตภัณฑ์ดีๆของคุณหมอคุณหมอเชิญเลยครับ
ครับผมนะฮะก็ฝากไทไทไฮกรีนนะฮะกับไทไทไฮสตรองนะฮะคู่นี้รับรองไม่ผิดหวังในพืชทุกชนิดนะครับไทไทไฮกรีนให้สมบูรณ์นะฮะให้เขาสมบูรณ์แข็งแรงสร้างรากสร้างใบได้ดีออกดอกออกผลได้ดีนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วใช้คู่กับไทไทไฮสตรองได้นะครับนะฮะสองตัวเนี้ยจะเสริมสร้างให้เขา ให้ผลผลิตดีแล้วก็แข็งแรงไปในตัวนะครับผมตัวนี้นะ อย่างสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยตัวไทไทไฮสตรองเนี่ย จะทำให้พืชเนี่ยต้านทานต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมที่รุนแรงได้นะเพราะปัจจุบันเนี่ยสภาวะแวดล้อมรุนแรงนะครับอีกหน่อยอย่างฝนทิ้งช่วงไปปุ๊บเดี๋ยวฝนตกใหม่ฝนกดมาแล้ว
อืม อืมอืม
นะ นะถ้าในพืชในผักไม่ใช้ไว้นะเสียหายนะครับตัวนี้สำคัญมาก
อืม ครับ นี่ ครับ
นะครับผมนะแล้วก่อนที่จะปลูกพืชนะการปรับสภาพดินนะครับไทไทไฮบล็อกหนึ่งขวดผสมน้ำพันลิตรนะฮะระหว่างไถพรวนก็สเปรย์ไปลดไปนะฮะเขาจะไปช่วยปรับสภาพดินปรับ
อืม
พี เอช ดินนะฮะ แล้วก็จุลินทรีย์ในนี้จะไปช่วยในการทำลายเคมีสารพิษตกค้างต่างๆนะฮะแล้วก็
ครับ อืม
มีเชื้อไตรโคเดอร์มาอยู่ในนี้นะจะต้านทานเชื้อราได้นะครับผมนะ
ครับ อ่า
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะมีโรคมีแมลงก็ไทไทไฮไฟนะครับ ถึงแม้ราคาจะสูงกว่าเคมีนะฮะตัวนี้เราต้องยอมรับเลยฮะว่าชีวภาพแล้วสกัดในรูปน้ำมันเนี่ย ต้นทุนค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับนะฮะแต่เรามาแลกนะแลกกับสุขภาพนะแลกกับสุขภาพของเราเองแล้วก็สุขภาพของพืชนะครับตัวนี้ไทไทไฮไฟมด หนอนแมลงนะครับแล้วก็ตามบ้านนะฮะตามบ้านบ้านเรือนต่างๆเนี่ยเอาไปกำจัดปลวกได้เองเลยนะผสมน้ำราดรอบๆบ้านสเปรย์ในส่วนที่เป็นไม้หนึ่งวันกลิ่นจะหมดนะฮะไม่เป็นอันตรายต่อผู้อยู่อาศัยและสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับ
ครับ
นะฮะตัวสุดท้ายที่จะฝากก็คือไทไทเห็ดโปรนะฝากเฉพาะ สำหรับผู้ที่ทำฟาร์มเห็ดทำก้อนเชื้อเห็ดผสมในก้อนเชื้อจะทำให้เชื้อเห็ดท่านเดินเต็มก้อนได้ไว อย่างน้อยๆเจ็ดวัน
ครับ
นะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ซื้อก้อนเชื้อไปเปิดดอกก็ฉีดเปิดเส้นใยตัดเส้นใยแล้วก็ฉีดให้ออกดอกได้นานได้ทน ดอกมีคุณภาพดีน้ำหนักดีเก็บดอกได้นานขึ้นนะครับ
ครับผม
ฝากห้าตัวนี้ไว้นะครับ